วันนี้เรามัดรวมร้านอาหารนานาชาติถึง ห้า ร้านที่กินแล้วฟินแบบไม่ต้องบินไปไกล เพราะประเทศไทยมีครบจบในที่เดียวจ้า
ค่ะ ตอนนี้นัดกับตะวันอยู่หน้าร้าน Toh-Kim
อืม
ซึ่งเป็นร้านในเครือของไอเบอรี่เป็นร้านข้าวมันไก่ฮอตฮิตมากๆไปไปไปสั่ง
ว้าว อ่ะเชื่อไปดูเมนูกันหน่อยไหม ร้านแรกครับ Toh-Kim ข้าวมันไก่ไทยไหหนานที่รสจัดจ้านผสมผสานแบบไทยอย่างลงตัวและเมนูที่เราจะสั่งมาวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยปะ
นี่เป็นไงที่เราสั่งไปตะกี้มีสั่งเพิ่มมาอีกด้วยก็คือไก่ทอดตะกี้เห็นตะวันบอกว่าอยากกิน
โอ้ อืม ไก่ที่นี่เขาบอกว่าไม่ใช่ไก่ตอนนะพี่เป็นไก่แบบไก่เนื้อเลยเขาบอกรสชาติจะแน่นเห็นเขาบอกว่าน้ำจิ้มตัวนี้เป็นน้ำจิ้มตัว
อืม
signature จากสูตรไหหนานคือน้ำจิ้มที่มีส่วนผสมของต้นหอมและน้ำมันงาหม่ำแล้วนะ
กินเลย
อืมปกติอ่ะผมไม่เคยผมไม่ได้เป็นสายแบบ กินข้าวมันไก่กับหนังนะ
อ่า
แต่หนังตัวเนี้ยมันมีความบางเป็นพิเศษส่วนตัวไก่เนี่ยอย่างที่เขาบอกเลยคือมันมีความแน่นพี่แนนต้องลองชิมดู
ชิมน้ำจิ้มแบบ original บ้างข้างหน้านะคะ ชิ้นใหญ่มากนะ อืม
เป็นไง
นุ่มมาก
ต่อมา
ต่อต่อต่อ
เห็นบอกว่าทางร้านนะครับมีตัวเลือกให้สอง option นั่นก็คือข้าวมันและข้าว
มันมะพร้าวอืม
อันนี้เรามาลองเป็นไก่ทอดนะพี่แนท มันนุ่ม อร่อย
อ่ะ
สามคำ
กรอบไหม
กรอบนอก
เมื่อกี้ตะวันชิมไปแล้วแต่ว่าแบบอยากลองชิมน้ำจิ้ม signature ของเขา
อืม
โอ้
โอ้โห เป็นไงอืม
หอมมากอันนี้เป็นซุปฟักปีกไก่พริกสด
โอ้โห เป็นไง
ว้าว คล้ายๆกับซุปมะนาวดองกินแล้วสดชื่นกินร้อนๆคือแบบอย่างนี้เลย อุ้ย
อืม มีความเหมือนเหมือนเล้งไหมพี่
อ่าคล้าย
อ่าเผ็ดจากพริกเปรี้ยวจากมะนาว
ๆเออ
กลมกล่อม
คือถ้าใครมาแนะนำให้สั่งคู่กันเลยมันตัดเลี่ยนได้ดีมากๆ
อืม ร้าน Toh-Kim ไม่ได้มีแค่ข้าวมันไก่นะอย่างคอหมูย่างน้ำผึ้งเต้าหู้ทอดหรือจะเป็นเมนูกินเล่นอย่างแตงกวาน้ำมันงาบอกเลยว่าต้องมาลองนะฮะสำหรับร้าน Toh-Kim เนี่ยร้านเปิด สิบโมงปิด สามทุ่มอยู่ที่ปาร์คสีลมนะใครที่อยากกินข้าวมันไก่ feel แบบ
ไหหลานผสมกับไทยๆ
อืม
อ่ะมาที่ถูกใจแน่นอนแล้วบอกเลยว่ากินตัวข้าวมันไก่กินซุปที่มีความแบบเผ็ดแซ่บๆคู่กับเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลกับ original คือฟินสุดๆชนจ้ะ
โอ้
นี่
ฟินจริงๆมื้อนี้
เดี๋ยวกินหมดไปร้านต่อไปเจอแน่
เราสองคนยังไม่ได้ไปไหนนะ ยังอยู่กับร้านอาหารสไตล์จีนไหหนาน กับร้านเรือนเพชรสุกี้ ตำนานความอร่อยสุกี้โบราณแนวหมูตอกไข่ จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้แนวเต้าหู้ยี้ฉ่ำๆบอกเลยว่าฟินมาก ร้านนี้นะคะเหมาะกับกลุ่มเพื่อนๆ แล้วก็กลุ่มครอบครัวสุดๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเรือนเพชรอ่าร้านอาหารแบบสุกี้สไตล์จีนๆเลยนะ
อืม
ที่สำคัญครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ประมาณว่าถ้าพี่สั่งเซตสุกี้อะไรก็ได้สองเซต
อ่ะฮะ
ที่สำคัญต้องสั่งผักชุดเล็กหนึ่งด้วยนะ
อ่า
และเราก็จะได้แถมเป๊ปซี่ หนึ่งจุดห้า ลิตรอีกหนึ่ง
หนึ่งจุดห้าลิตรขวดใหญ่ไปเลยนะ
แน่นอนซึ่งราคานี้เพียง สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท อืม
อุ้ยมาเป็นกลุ่มมาเป็นแบบครอบครัวกินได้เลยคุ้มมากตะวันเปิดเตาได้เลยเอาเนื้อก่อนเลยแล้วกัน
อืม อย่างไอตัวด้านบนนี่คืออะไรนะพี่
เต้าเจี้ยวจ้ะเต้าเจี้ยวเครื่องหมักแล้วก็ตัวไข่
อ๋อ อืม
จะต้องคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้ว
อ่า
เทลงไปในหม้อเลยแล้วน้ำซุปอ่ะมันจะเข้มข้นหอมมันนัวแล้วตะวันใส่ผักเลยระหว่างรอพวกผักพวกอะไรสุกมาดูนี่รวมมิตรทะเลทะเลของเขาอ่ะมีทั้งปลากุ้ง
อ๋อ แมงกะพรุน
ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยครบเลย
อ่า
ใครชอบกินทะเลเอาจริงๆสั่งเซตนี้ก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าเราได้กินหลายวัตถุดิบในจานเดียวคิดว่าตัวเนื้ออันแรกอ่ะน่าจะได้แล้วตะวันตักเลยทีเด็ดอีกอย่างของร้านนี้ตะวันคือน้ำจิ้ม
อ่า
เต้าหู้หยีมันก็จะแบบครบสูตรคนจีนอืมเนื้อนุ่มมากแล้วมันนัวมันแบบหอมเต้าเจี้ยวหอมเต้าหู้ยี้
คือมันมีความแบบมิติแบบรสชาติแบบซุกี้ซุกี้เค็มๆเปรี้ยวๆ
อ่า
น้ำจิ้มนี่เรียกว่าเป็นเป็นสีสันของร้าน เป็นทีเด็ด คือมาอะไรผมว่าจิ้มกับอันนี้ได้หมดเลยนะ
ยิ่งกินอาหารแนวเนี้ยคู่กับตัวเป๊ปซี่คือเป็นมื้อที่อร่อยลงตัวสุดๆค่ะ
เพลิดเพลินกับซูกี้สไตล์โบราณ แล้วที่ร้านเนี่ยยังมีน่องไก่ทอดเรือนเพชรอีก โอ้โห เป็นไง อ๋อส่วนกระทะร้อนที่อร่อยไม่แพ้ซูกี้เลยนะ ต้องบอกว่าร้านนี้ถูกใจเลยครับ สำหรับร้านสุกี้เรือนเพชรนะ ร้านสุกี้สไตล์จีนๆนะ ร้านเปิด สิบโมงถึงสามทุ่มนะครับผม
อืม
ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
อืม อย่าเพิ่งกินเยอะเพราะว่าเดี๋ยวร้านหน้าเขาจะพาไปอีกจัดเต็มเหมือนกันชอบกินเผ็ดใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยว อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเจอแน่บอกเลยว่าร้านนี้เผ็ดมาก
ChaaChaa Malatang ร้านหม่าล่าเมนูกระแสดีแบบไม่ตกยุคครับ กับหม่าล่าชั่งน้ำหนักที่ราคาโคตรคุ้ม วัตถุดิบดุเยอะมากเลยนะ งานนี้ซุปเผ็ดชาอร่อยซ่าแน่นอน
นี่ตอนนี้อยู่ที่ถนนสุทธิสารนะคะอยู่ตรงสะพานควายเดี๋ยวจะพาตะวันไปกินร้าน
อืม
ChaaChaa Malatang เคยกินไหม
เฮ้ย โอ้โห ระดับหมาล่า lover อย่างเราแน่นอนว่ายังไม่เคย
อ่ะ วะ
อ่ะพี่เคย
ยังไม่เคย
อ่า ปะโท
เมนูฮอตฮิตที่ห้ามพลาดกับร้านนานาชาติอย่างชาชาหม่าล่า ร้านหม่าล่าทาง ดี ไอ วาย ชั่งตามน้ำหนักเลือกได้ทุกอย่างเลยนะคะ สะดวกรวดเร็ว create ความอร่อยกันได้แบบเต็มที่เลย ที่นี่เนี่ยคิดราคาทุกอย่างขีดละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เลือกปรุงได้ถึง ห้า แบบเลยนะ ไปดูกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหน
นี่ก่อนจะเริ่มกิน เดี๋ยวเรามาชนแก้วกันก่อน
มาเพิ่มความสดชื่น
อื ม มาเริ่ม ตะวันสั่งอะไรไปนะเมื่อกี้
หม่าล่าทั่ง
อ่า
และนี่ผมสั่งความเผ็ดระดับสามระดับสูงสุดระดับผมแล้วของพี่นัทสั่งอะไร
เก่งนะเนี่ย เป็นหม่าล่าบั้น
อืม
คือคลุกหม่าล่าแล้วก็ตัวซอสงา
อ่า
มันจะมีความนัวๆขึ้นมา ไม่เหมือนหม่าล่าทั่วไป ความเผ็ดระดับสอง
โอ้โห
เฮ้ย ตะวันใส่อะไรมาบ้างอะ
อู้เยอะเลยพี่คือเราเป็นสายเนื้อแต่ก็มีผักมาบ้างมีความเผ็ดเค็มเข้มข้นชาหน่อยๆอ่านี่ความรู้สึกแรกก่อนแต่ต้องลองกินไปเรื่อยอาจจะชาเยอะขึ้นอืม
อืม มาดูมาดูของแนท อันนี้แนทเน้นเป็นลูกชิ้น มีเส้นมันตรงนี้นี่ มีผัก มีผักนิดหน่อยเพราะว่าไม่ใช่สายผัก
อ๋อ โอ้โห
แล้วก็มีกุ้ง เอาจริงๆชอบตรงที่เราเลือกวัตถุดิบเอง ในจานคือเราจะได้กินของที่เราชอบ ให้ชิมบ้าง
เป็นไงพี่
มันนัวหอมงามากๆ มีความเผ็ดหม่าล่าปลายๆ ชิมปะ
ชิมหน่อยอร่อยผมชิม
อ่ะอ่ะให้ให้ชิมตัวแบบเลิศๆเลยเส้นมันในตำนานที่ใครมาร้านหม่าล่าต้องสั่ง
อุ้ยอันเนี้ย อืม
ไง
อืมถั่วเข้าถึงเนื้อแทรกเข้าไปในอื้อหือพอไม่มีตัวเม็ดนะครับคือเราซดน้ำซุปได้แบบไม่ต้องกลัวอะไรอ่ะไม่ต้องกลัวอะไรแบบเอ้ยมันเราจะต้องบ้วนอะไรออกหรือเปล่า
อืม อืมอืม
อืม
คือชอบในความเผ็ดชาของหม่าล่านะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่กินเผ็ดเนี่ยที่ร้านเขาก็บอกว่ามีน้ำซุปกระดูกหมูให้ด้วยนะ ต้องลองมากินนะ อร่อยชัวร์ครับ
ของเผ็ดเนี่ยแหละ
ว้าว อุ้ยมันหวานหอมกลมกล่อมมากเลยอ่ะ
สำหรับเด็กผมว่า
อุ้ย <laughs> บอกเลยว่าใครที่แบบเป็นสายหม่าล่าตามมากินกันได้นะคะ ร้านอยู่ตรงสะพานควาย เปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม เดี๋ยวรอตะวันกินหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอดูเลยว่าร้านนานาชาติร้านต่อไปเนี่ยจะเป็นสัญชาติไหน
อืม
เออ
อื้อหือได้เวลาไปเกาหลีแล้วแบบไม่ต้องขึ้นเครื่องนะ นี่เลยฮะ ร้าน Choongman Chicken ความอร่อยที่ส่งตรงมาจากเกาหลีแท้ๆเลยนะเอ้ยกับไก่ทอดสุดเด็ดแบบเกาหลีเกาใจเลยอะร้านนี้นะออเดอร์ต่อออเดอร์ทำกันสดๆร้อนๆไปเลย
และตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Choongman Chicken นะครับกับร้านเกาหลีที่อาหารหลากหลายมากเลยนะ
ร้านนี้บอกเลยว่าเขาเปิดสาขามาจากประเทศเกาหลี เกาหลีรสชาติยังไงที่นี่รสชาติอย่างนั้นแน่นอน
เอาละ
ชิมเลยไหม
จัดไป
ตัวนี้ก่อนเลย Snow Onion ตัวฮอตตัวฮิต อันนี้เป็นไก่ไม่มีกระดูกด้วยนะทุกคน คือกินง่ายสะดวกสุดๆ ทั้งๆที่เราราดซอสทับไปแล้วด้วยนะ ยังกรอบอยู่เลย spicy ยังนอมนะคะ ไก่คลุกซอสไม่มีกระดูกเหมือนกัน จะเป็นซอสที่มีความเผ็ดนิดๆหวานหน่อยๆ อืมหวานนิดนิดหวานนำดีกว่าหวานนำเผ็ดปลายๆนิดเดียว
อืมอืมอืม อืม กัดเข้าไปคำแรกเนี่ย
มันทำไม
มันมีความ หวานแบบเข้มข้นอย่างบอกไม่ถูก
อืมต่อเนื่อง
Soft tofu soup นะครับ
ข้างในก็จะ มีหมูสับ เต้าหู้ไข่ เป็นซุปใสๆที่กินร้อนๆแล้วคล่องคอ
เหมือนเขาเอามากินไว้แบบ ตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมั้ย
อ่าใช่ซดเป็นน้ำซุปซึ่งในเซตถ้าสั่งอ่ะจะมาพร้อมข้าวด้วย
เอาน้ำซุปมาแบบ แล้วอีกเมนูที่อยากแนะนำอย่างโรเซ่ต็อกบกกีนะครับ เมนูสุดฮิตที่มาแรงในเกาหลีครับ คือตัวนี้เนี่ยเป็นซอสโคจูจังผสมผสานกับครีมอย่างลงตัวสุดๆครับ
มันนัว
อืม
หวาน หวานเผ็ดแล้วก็นัว
ไก่ทอดสไตล์เกาหลีแบบเกาหลีแท้ๆนะครับ เพื่อนๆมากันได้เลยที่ Choongman Chicken ร้านเปิด สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ
อืม
มาลองกันได้
กินได้ยันดึก
แต่ละร้านนี่ต้องบอกว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ
จริง
และร้านต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรนะพี่นัท
ไม่บอกรอดูเอ
อาเจย
อ
ข้ามทวีปกันเลยทีเดียวกับร้านนี้โลนินพิซซ่าร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนนะคะร้านดังย่านลาดพร้าวพิซซ่าเป็น feel homey ที่ใช้แป้งสดหมักถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว เพื่อให้แป้งเนี่ยมีเนื้อที่ฟูอบมาแล้วกรอบนอกนุ่มใน feel อบอุ่นละมุนเหมือนกินพิซซ่าอยู่ที่บ้านเลย
ร้านสุดท้ายเขาพามาร้านอาหารอิตาเลียน
ว้าว
ปิดจบวันแบบสวยงาม
นี่คือพิซซ่า homemade กลิ่นหอมมาก นี่คือตัว best seller อย่างแฮมทรัฟเฟิลพิซซ่า homemade ตัวนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าแบบครึ่งหนึ่งเราจะเอาเป็นแบบหน้าไหนกับหน้าไหน อันนี้เป็นตัว best seller นะ
ตัวนี้ของตะวันจะเป็นไซส์ M มี หก ชิ้นของเขาไซส์
อ่า
L แปด ชิ้น Parma ham ครึ่งหนึ่งกับอีกอันนึงเป็น spinach cheese สุดยอดเป็นตัวขายดีเหมือนกันอันนี้
อ๋อนี่ Parma ham เหรอ ดูนะชีส ดูนั้นเพื่อน มันหอมมาก
อี
ซอสทรัฟเฟิลชัดมาก กินอร่อยอ่ะแบบ
อ่า
กินได้เรื่อย แฮมก็ชิ้นเบิ่มๆโตๆของพี่
ของเขาบ้าง spinach cheese นะคะ นี่
โอ้โห
ชีสเน้นๆ อืม
อือหือ
ชีสหอมผักขมเหมือนเขาปรุงมาแล้วมีความเค็มๆนิดๆถ้าเกิดว่าเสิร์ฟมาร้อนๆนะก็คือมันจะยืดได้แต่อันเนี้ยเราเราไว้สักพักแหละแต่ยังอร่อยอยู่
อืม อืม
เดี๋ยวชิมหน้าต่อไปพร้อมกับซอสดีกว่าถ้าจะเอาแบบ feel อิตาเลียนแท้ chili sauce chili oil ไปเลย
เออ นี่ต้องกินเร็วมากเลยนะ ถ้ากล้องต้องอาจจะต้องจับทันหน่อยนะ
หนึ่งสองไป
รสชาติมีมิติมากกว่า มันจะได้ความเค็มมัน เปรี้ยวหน่อยๆ อืม ไม่เลี่ยน แต่แป้งเขาดีจริงพี่
อืม
แป้ง homemade อ่ะ
เรากินแบบเนื้อเนื้อแป้งแป้งไปแล้วมาสไตล์แบบว่าผักผักบ้าง
อ่า
ชอบซีซ่าสลัดตรงที่มันดูไม่สุขภาพเกินเพราะว่ามีเบคอน
อืม อืม
อืม พอมีเบคอนแล้วมันหอมมากอะ
อืม
ได้อีก texture หนึ่งตัวน้ำซอสที่ราดจะมีความเปรี้ยวสดชื่น
อืม ร้านนี้ไม่ได้มีแค่พิซซ่านะครับ ยังมีไส้กรอก homemade อันนี้อร่อยมาก ๆ ครับ และสปาเกตตี้วงโกเล่ spicy seafood สปาเกตตี้ผัดไวน์ขาวครับ หอมพาเมซานชีส รสชาติคืออื้อหือดีนัวนัวๆเพลินสุด ๆ ครับจานนี้ต้องลองครับ
ดีมาก มื้อไหนก็อร่อย ถ้าเกิดว่ามีเป๊ปซี่
อืมก็สำหรับใครนะครับที่อยากมาลองร้านนี้ชื่อร้านโรนินพิซซ่านะ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่ม เปิดทุกวันอยู่ลาดพร้าว สิบแปด ทางเข้าเนี่ยแอบลับมานิดนึง แต่แบบถ้าเพื่อนๆมาได้นี่คือคุ้มค่าจริงๆครับ ชอบแบบ homemade มาร้านนี้
อ่ะ อ่ะ
ชอบแบบหมาล่าไปชาชา
อ่ะ
ชอบแบบเกาหลีไป
ชุงมัน
yes sir
ชอบข้าวมันไก่ต้อง
ที่
Toh-Kim ชอบสุกี้ต้องเรือนเพชรอ่า
อ่า
ใครอยากกินร้านไหนตามไปกินกันได้ บอกเลยว่าทุกร้านเนี่ยทุกเมนูที่เราเลือกมาคือคัดมาให้แล้ว
ใช่
เดี๋ยว อี พี หน้ารอติดตามด้วยนะคะ ว่าจะเป็นไปที่ไหนอะไรยังไง โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวให้ตะวันกิน เจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย